สวัสดีครับ มาพบกับช่องลุงอ้วนชวนดูนะครับ วันนี้เรามีข่าวดีนำมาแจ้งให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับ ก็คือกองทัพอากาศนะซึ่งเป็นกองทัพที่มีเทคโนโลยีสูงนะได้มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนาขึ้นสู่ความเป็นกองทัพอากาศชั้นนำและตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนผ่านไปเป็นกองทัพอากาศที่แข็งแกร่งและมีประสิทธิภาพนะซึ่งล่าสุดนั้นกองทัพอากาศจะเปลี่ยนชื่อครับจากกองทัพอากาศมาเป็นกองทัพอากาศและอวกาศนะครับ อันนี้คือกองทัพอากาศไทย ซึ่งเดิมทีนั้นรับผิดชอบภารกิจในการเตรียมกำลังในเรื่องของกำลังทางอากาศนะครับ แต่ปัจจุบันนั้นสถานการณ์เปลี่ยนไปภัยคุกคามแล้วก็สถานการณ์ต่างๆมันเปลี่ยนไปสิ่งแวดล้อมบรรยากาศของโลกก็เปลี่ยนไป รวมทั้งเทคโนโลยีก็สูงขึ้น ประเทศไทยก็กองทัพอากาศมารับผิดชอบ 3 ด้านด้วยกันก็คือกำลังทางอากาศซึ่งรับผิดชอบอยู่แล้ว รวมทั้งกำลังทางไซเบอร์ และอีกอันหนึ่งก็คือกำลังทางอวกาศนะครับ เราไปดูว่าความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับกองทัพอากาศนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนชื่อจากกองทัพอากาศมาเป็นกองทัพอากาศและอวกาศอย่างไร ไปติดตามชมกันเลยครับ
กองทัพอากาศไทยนะคะกำลังจะเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะเพื่อรองรับกับภารกิจและรับมือกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่นะคะที่มีเพิ่มมากขึ้นและเปลี่ยนไปตามเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากขึ้น กองทัพอากาศไทยกำลังจะเข้าสู่การเป็นกองทัพอากาศและอวกาศค่ะ หลังจากที่มีการตั้งคณะกรรมการในส่วนของการปรับโครงสร้างกองทัพและมีการร่างแผนในการรองรับการปรับจากกองทัพอากาศเป็นกองทัพอากาศและอวกาศนะฮะก็คาดกันว่าในช่วง 2-3 เดือนนี้นะฮะกองทัพอากาศจะเสนอเข้าที่ประชุมสภากลาโหมนะฮะเพื่ออนุมัติให้มีการเปลี่ยนชื่อกองทัพอากาศนะฮะขั้นตอนแรกก็คือจะเป็นการเปลี่ยนชื่อก่อนนะฮะก็คือจากกองทัพอากาศเป็นกองทัพอากาศและอวกาศนะฮะจากภาษาอังกฤษที่เป็น Royal Thai Air Force นะฮะก็เป็น Royal Thai Air and Space Air Forces ซึ่งเป็นอำนาจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะที่สามารถจะอนุมัติในการแก้ไขระเบียบได้เลยนะคะซึ่งจริงๆแล้วนะเรื่องของนโยบายในการปรับเรื่องของกองทัพอากาศเป็นกองทัพอวกาศเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ในยุคที่คุณสุทินคลังแสงเป็นรัฐมนตรีกลาโหมพลเรือนนะฮะแล้วก็ทำกองทัพก็ทำต่อเนื่องมาจนปัจจุบันนะมาสู่ยุคของคุณภูมิธรรมเวชยชัยนะฮะเป็นรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ก็มีการ เดินหน้าเรื่องนี้ต่อนะเดิมในยุคของคุณสุทินเนี่ยเคยระบุไว้ว่าจะตั้งเป็นกองทัพที่5นะกองทัพอวกาศจะเป็นกองทัพที่5แต่หลังจากมีการประชุมหารือในส่วนของกองทัพแล้วเนี่ยก็คิดว่ากองทัพอากาศเนี่ยควรจะรับหน้าที่นี้นะในการดูแลอวกาศด้วยเพราะว่ากองทัพอากาศเนี่ยดูแลน่านฟ้าอธิปไตยไทยเหนือน่านฟ้าอยู่แล้วแล้วก็ให้เลยรับผิดชอบนะขึ้นไปจนถึงห้วงอวกาศด้วยนะที่สำคัญคือกองทัพอากาศเนี่ยเป็นเหล่าทัพที่มีเทคโนโลยีขั้นสูงนะแล้วก็เป็นเหล่าที่เทคนิคมีความทันสมัยเพราะฉะนั้นเนี่ยทางกองบัญชาการกองทัพไทยเนี่ยและกลาโหมก็เห็นว่าการที่จะมีกองทัพอวกาศเนี่ยก็ควรจะเป็นกองทัพอากาศดูแลเลยนะคะจึงเป็นที่มาของการจะกลายเป็นกองทัพอากาศและอวกาศ เพราะกองทัพอากาศเนี่ยก็มีการตั้งหน่วยที่เกี่ยวข้องกับอวกาศเนี่ยมาหลายปีแล้วนะคะโดยเฉพาะศูนย์ ที่เรียกว่าศูนย์ปฏิบัติการอวกาศของกองทัพอากาศนะฮะ ซึ่งวาสนาเคยไปเยี่ยมชมนะช่วงที่ก่อนจะมีการยิงดาวเทียมนภา1นภา2นะฮะ เรียกได้ว่าเป็นศูนย์ที่มีความทันสมัยนะและมีการเฝ้าตรวจอวกาศตลอด 24 ชั่วโมงนะเพราะว่าบนอวกาศเนี่ยมันก็จะมีพวก ขยะวัตถุลอยฟ้าหรือสิ่งแปลกปลอมเนี่ยจะโคจรมาตลอดเพราะฉะนั้นจะต้องมีการแจ้งเตือนนะว่าจะเป็นอันตรายต่อห้วงอวกาศหรือน่านฟ้าประเทศไทยหรือไม่นะ รวมถึงต้องมีการตรวจสอบด้วยนะคะว่ามีดาวเทียมของประเทศใดที่โคจรมาและมีการปฏิบัติการสอดแนมเมื่อผ่านน่านฟ้าไทยนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยสามารถตรวจสอบได้นะซึ่งเมื่อตรวจสอบแล้วว่ามีการปฏิบัติการสอดแนมเนี่ยก็สามารถที่จะประท้วงไปได้ด้วยนะคะหรือสอบถามไปได้ด้วยว่าคุณมาทำอะไรคุณทำอะไรณเวลานั้นนะ แล้วเราจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันนี้นะคะถ้าเรามองทะลุเงยหน้าขึ้นไปบนอวกาศเนี่ยห้วงอวกาศเนี่ยดาวเทียมต่างๆเนี่ยนะคะจะโคจรอยู่ตลอดเวลาน่าจะเป็นร้อยเป็นพันดวงหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจนะเพราะฉะนั้น ประเทศไทยนะเราก็มีห้วงอวกาศมีอธิปไตยเหนือน่านฟ้าเราก็ต้องจองพื้นที่ในอวกาศให้เป็นพื้นที่ safety zone นะของประเทศเราด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องมีหน่วยที่ไปดูแลนะก็คือกองทัพ อากาศ แต่ที่พูดแบบนี้ไม่ได้แปลว่ากองทัพอากาศเราจะต้องโอ้โหส่งยานอวกาศ หรือว่ามียานอวกาศขึ้นไปบินลาดตระเวนเหนืออวกาศนะเพราะว่าการเฝ้าตรวจอวกาศเนี่ยก็ใช้แค่ดาวเทียมนะแล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีเท่านั้นนะซึ่งกองทัพอากาศไทยนะก็ได้มีการยิงดาวเทียมดวงแรกนะคือนภา1และนภา2ไปตั้งแต่ปี 2563 และ 64 แล้วนะแล้วก็จะมีการหมดอายุในราวปีหน้านะเพราะฉะนั้นกองทัพอากาศก็มีแผนนะที่กำหนดไว้อยู่แล้วนะในการที่จะยิงดาวเทียมนภา3และนภา4ขึ้นไปด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นก็อาจกล่าวได้ว่ากองทัพอากาศเนี่ยเขาดูแลในเรื่องของอวกาศอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็จึงปรับเปลี่ยนให้เป็นกองทัพอากาศและอวกาศฮะเมื่อมีการเปลี่ยนชื่อแล้วนะตอนนี้เนี่ยกระทรวงกลาโหมและกองทัพอากาศก็กำลังเตรียมร่างกฎหมายเพื่อมารองรับการให้อำนาจกองทัพอากาศในการดูแลห้วงอวกาศ ก็จะมีการร่างเป็นพระราชบัญญัตินะในการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางอากาศและอวกาศหรือที่เราเรียกกันว่ากอรมนอวกาศ หรือกอรมนอากาศนะฮะ เพราะว่าถ้าพูดถึงกรมนเนี่ยเราจะนึกถึงของกองทัพบกใช่ไหมก็จะมีกรมนบกอันนั้นก็มีพรบความมั่นคงปี 2551 รองรับต่อมาในปี 2560 เนี่ยก็จะเกิดกรมนทะเลนะคะก็คือมีพระราชบัญญัติรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลอันนี้ก็ให้อำนาจกองทัพเรือเป็นหน่วยหลักนะในการตั้งกรมนทะเลหรือที่เรียกกันว่าศรชล เพราะฉะนั้นเมื่อมีกรมนบกกรมนทะเลแล้ว ก็ต้องมีกรมนอากาศหรือกรมนอวกาศเกิดขึ้นดังนั้นขั้นตอนต่อไปก็คือการร่างพระราชบัญญัติ รักษาผลประโยชน์ของชาติทางอากาศและอวกาศซึ่งก็ต้องเข้าสู่การพิจารณาของสภา ทั้งนี้นะก็เพื่อให้อำนาจกับกองทัพอากาศในการดูแลรักษาผลประโยชน์ของชาตินะทางอากาศและอวกาศรวมถึงการปกป้องน่านฟ้าอธิปไตยของไทยนะที่มีมิติที่มันลึกซึ้งแล้วก็ครอบคลุมมากขึ้นนะฮะกองทัพอากาศเนี่ยนะคะมีการจัดตั้งศูนย์รักษาผลประโยชน์ของชาติทางอากาศขึ้นนะฮะเพื่อเตรียมรองรับภารกิจในอนาคตนะโดยให้เสนาธิการฐานอากาศเนี่ยเป็นผู้อำนวยการศูนย์นะฮะแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนนะคะว่าเขาจะเรียกว่าเป็นสอนชอหรือเปล่านะฮะเพราะว่าของฐานเรือเนี่ยเราเรียกสรชรหรือว่าสอนชนนะฮะแต่ถ้าเป็นของกองทัพอากาศเนี่ยจะเรียกสรชอหรือเปล่านะฮะ เพราะกองทัพอากาศเองเนี่ยเขาก็จะมีการคิดคำนะคะที่แหมเรียกได้ว่า smart ไม่เหมือนใครเพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูนะฮะ แต่ก็เรียกได้ว่ากองทัพอากาศไทยแล้วก็กองทัพเนี่ยได้ปรับตัวอย่างเร็วนะคะในการที่จะ รองรับเทรนด์ของการตั้งเป็นกองทัพอวกาศ เพราะว่าในส่วนของมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาและอีกหลายประเทศเนี่ยก็มีการให้ความสำคัญกับเรื่อง space กันมานานหลายปีแล้วนะฮะ ส่วนของกองทัพไทยเนี่ยนะเราก็ต่อเนื่องนะทั้งในส่วนของไซเบอร์ด้วยนะก็คือกองบัญชาการกองทัพไทยก็มีการตั้งเป็นหน่วยบัญชาการไซเบอร์ทหารนะฮะ เรียกได้ว่าทั้ง cyber security cyber domain นะฮะเราก็ต้องมาดูเรื่องของ Space Domain ด้วย เพื่อให้ครอบคลุมการดูแลปกป้องประเทศจากภัยคุกคามต่างๆ ซึ่งก็มาในหลายรูปแบบ เดิมนะฮะเรื่องของกองทัพอวกาศเนี่ยเคยมีแนวคิดที่จะให้กองบัญชาการกองทัพไทยเป็น center กลางในการบัญชาการควบคุมนะแต่ว่าทางพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดเนี่ยเห็นว่ากองทัพอากาศเนี่ยรับผิดชอบในเรื่องนี้อยู่แล้วนะแล้วก็เป็นเหล่าทัพที่มีความทันสมัยและมีนายฐานอากาศที่มีความสามารถมากมายและมีหน่วยอยู่แล้วด้วยนะเพราะฉะนั้นก็จึงเห็นควรว่ากองทัพอากาศควรจะทำหน้าที่นี้นะในการเป็นทั้งกองทัพอากาศและกองทัพอวกาศไปด้วยในตัว ซึ่งเชื่อว่าการตั้งกรมนอากาศหรือการออกร่างพระราชบัญญัติ กรมนอากาศนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะเพราะว่าการเมืองคงจะไม่มานั่งคิดว่าเอ๊ะเป็นการให้อำนาจทหารแล้วจะมีอำนาจในการอะไรในทางการเมืองหรือเปล่าเกี่ยวข้องกับปฏิวัติรัฐประหารหรือเปล่าคงไม่ขนาดนั้นนะเพราะว่ามันเป็นนู่นนะทะลุขึ้นไปข้างบนนู่นนะในห้วงอวกาศนู่นนะฮะ ทั้งนี้นะก็เลยเป็นหน้าที่สำคัญของบิ๊กไก่นะพลอากาศเอกพันธ์ภักดีพัฒนากุลผู้บัญชาการทหารอากาศนะซึ่งเป็นผบ.ทอ.มาแล้ว1ปีนะเหลืออีก1ปีนะก็ต้องมาผลักดันเรื่องนี้ให้สำเร็จนะในการปรับเปลี่ยนนะฮะกองทัพอากาศสู่การเป็นกองทัพอวกาศ ซึ่งจะต้องใช้ผู้บัญชาการทหารอากาศที่มีวิสัยทัศน์นะซึ่งบิ๊กไก่ก็ถือว่าเป็นคนเก่งนะคะแล้วก็มีวิสัยทัศน์นะผ่านมาหลายตำแหน่งโดยเฉพาะการเป็นเสนาธิการทหารอากาศมาด้วยนะและเมื่อมองไปในบรรดานายฐานอากาศที่กำลัง จ่อคิวจะเติบโตขึ้นมาก็ล้วนเป็นคนเก่งทั้งสิ้นเลยนะคะแล้วมีความทันสมัยด้วยเพราะฉะนั้นค่ะก็เชื่อได้ว่าการปรับเปลี่ยนกองทัพอากาศหรือการตั้งกองทัพอากาศเป็นกองทัพอวกาศนะก็จะผ่านไปได้ด้วยดีแต่เพียงแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาและที่สำคัญก็คือเรื่องของงบประมาณเพราะจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของการสร้างอัตราหน่วยใหม่นะแล้วก็ เรื่องของยุทโธปกรณ์เครื่องมือต่างๆนะรวมถึงเรื่องของดาวเทียมนะแต่ดาวเทียมเนี่ยก็อยู่ในแผนตามสมุดปกขาวของกองทัพอากาศอยู่แล้วนะว่าปีไหนจะต้องยิงกี่ดวงอะไรอย่างไรนะโดยเมื่อตอนยิงนภา1กับนภา2เนี่ยก็รวมงบประมาณ 1,400 ล้านไปแล้วนะเพราะว่ามันเป็นการเริ่มต้นนะฮะจากนี้ไปก็จะตามวงรอบนะที่ทางกองทัพอากาศได้วางเอา ไว้ แต่อย่างไรก็ตามนะ เรื่องนี้ไม่มีผลนะกับเรื่องของการจะซื้อกริปเพนหรืออะไรอย่างไรนะ เรื่องของ F-16 เรื่องของเครื่องบินรบนะกองทัพอากาศก็คงยังเดินหน้าตามแผนนะก็คือการจัดซื้อเครื่องบินกริปเพนจากสวีเดนนะ เพราะเราก็คงใช้เครื่องบินรบนะคงไม่ต้องแบบโอ้มียานอวกาศหรือว่าเอาเครื่องบินขึ้นไปบินต่อสู้กันนู่นนะในห้วงอวกาศ เพราะว่ามันก็อีกมิติหนึ่งเลยนะ เราก็คงไม่ต้องไปอยู่ ไม่ต้องไปมีแบบเหมือน Star Wars อะไรแบบนั้นฮะ มันคนละมิติคนละความหมายกันฮะไว้จะติดตามเรื่องนี้มารายงานต่อไปวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
คลิปก็จบลงไปแล้วนะครับ ตามที่ได้มีการนำเสนอไปก็คือกองทัพอากาศนั้น มีภารกิจนะในการรับผิดชอบนะขอบเขตกว้างขวางมากนะครับ จากกำลังทางอากาศนะหรือ Air Domain นะในอดีตปัจจุบันก็มี เพิ่มขึ้นมา2มิติก็คือมิติไซเบอร์หรือ Cyber Domain และสุดท้ายก็คือ Space Domain ก็คือมิติทางอวกาศนะครับ แล้วก็ประเทศไทยก็กองทัพอากาศก็จะ กำลังจะเปลี่ยน นะไปสู่กองทัพอากาศและอวกาศ ซึ่งนั่นก็เป็น ความคืบหน้านะในการที่จะเปลี่ยนผ่านไปสู่ความเป็นกองทัพอากาศ ที่มีความแข็งแกร่งและมีประสิทธิภาพหรือ Unbeatable Air Force นะครับ ก็หวังว่าพี่น้อง FC ทุกท่าน คง ได้รับสาระดีๆ และก็ได้รับประโยชน์นะครับ มี ข้อมูลอย่างไรก็คอมเมนต์นะครับ แชร์เข้ามาแล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน นะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ เราจะได้นำคลิปดีๆ มานำเสนอต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ